อยู่ๆหุ้น MORE ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้ หุ้น MORE ลง FLOOR เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นขอชวนทุกคนมาทำความรู้จักหุ้น MORE กันก่อนนะครับ หุ้น MORE บริษัท MORE RETURN มันต้องเล่าเรื่องนี้จริงๆครับ ก่อนหน้านี้บริษัท MORE เนี่ยชื่อว่า DNA 2002 หรือหุ้น DNA นะครับ นักลงทุนหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันบ้าง เพราะว่าหุ้น DNA เนี่ยเคยดิ่งติด FLOOR 30% จาก 23 สตางค์ไปอยู่ที่ 9 สตางค์ก่อนจะเด้งขึ้นมาปิดที่ 25 สตางค์ครับ สาเหตุหนึ่งที่ DNA ดิ่ง FLOOR เกิดจากบอร์ดเนี่ยมีมติให้ขายหุ้น DRL DNA Detailing ให้กับ Banana Group เป็นจำนวน 168 ล้านบาท ทำให้บริษัทตอนนั้นนะมีสินทรัพย์เป็นเงินสดเกือบทั้งหมด เสี่ยงต่อการถูกเพิกถอนจากตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หุ้น DNA ตอนนั้นเนี่ยราคาดิ่ง FLOOR เลยครับ จากนั้น DNA ก็ได้นำเงินที่ได้มาไปลงทุนธุรกิจประหยัดพลังงาน พอเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเฮียมอหรือคุณอมฤตกล่อมจิตเจริญ ก็เข้ามาบริหารงานเอง แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทจาก DNA เป็น More Return นั่นเองครับ พอคุณมอเข้ามาบริหารก็รื้อโครงสร้างธุรกิจใหม่ ขายธุรกิจที่ไม่สร้างกำไร หาธุรกิจใหม่เข้ามาแทน ปัจจุบันกลุ่ม MORE มีบริษัทหลายบริษัททำธุรกิจ เช่น ขายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย บริหารงานบุคคล ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาบนเกาะเสม็ด บริหารจัดการน้ำในอำเภอปลวกแดง และธุรกิจนวัตกรรมทางด้านน้ำประปา โอเคสำหรับประเด็นในวันนี้นะครับที่หุ้น MORE ลง FLOOR ทางตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีการสอบถามไปยังบริษัท MORE และได้การตอบกลับว่าทาง MORE ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลพื้นฐานใดๆของบริษัทเลย และถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับ มีแต่ข่าวที่ออกมาหลายทิศทางเลยทีเดียว ผมจึงได้รวบรวมข่าวและข้อมูลที่มีโอกาสเป็นไปได้มา 4 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกมีนักลงทุนรายใหญ่ขายหุ้นจำนวนมากผิดราคา คีย์ราคาขายผิดนะฮะทำให้หุ้นดิ่ง FLOOR ประเด็นที่ 2 นักลงทุนคาดว่ากำไรในไตรมาสที่ 3 ไม่ดี เลยชิงเทขายก่อน ประเด็นที่ 3 บริษัทมีการเพิ่มทุน 222 ล้านหุ้นให้กับ 1 บุคคลก็คือเฮียมอนะฮะ โดยจะมีการแจ้งราคาซื้อหุ้นในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ ประเด็นที่ 4 ครับ มีการแจ้งเปลี่ยนทุนชำระ More Warrant 2 เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มากนักนะครับ ผมว่าประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ก็ต้องหยิบมารวมไว้ด้วยครับ ทุกคนคิดว่าสาเหตุจะเป็นข้อไหนครับ หรือมีประเด็นอื่นอีกไหมครับที่ผมนึกไม่ถึง ช่วยมาคอมเมนต์แชร์ความเห็นบอกกันหน่อยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลย ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวต้องมีเฉลย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ต้องคอยติดตามกันนะครับ ถือว่าได้เรียนรู้เป็นกรณีศึกษาไปด้วยกัน ขอบคุณที่สนับสนุนติดตาม Longtun Time นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไรครับ